การขับเคลื่อนแผนพัฒนาการสหกรณ์ฉบับที่ ห้า พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหกถึงสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ไปสู่การปฏิบัติ และพุ่งเป้าสู่การบรรลุเป้าหมายของยุทธศาสตร์ชาติร่วมกัน ภายใต้วิสัยทัศน์ที่ว่า สหกรณ์เข้มแข็ง และเป็นองค์กรสมรรถนะสูง ด้วยเทคโนโลยี นวัตกรรม เพื่อเป็นกลไกสำคัญในการพัฒนาเศรษฐกิจฐานราก จากฐานความหลากหลายของบริบทสหกรณ์ทั้ง เจ็ด ประเภทที่ต้องยกระดับมูลค่าในห่วงโซ่การผลิตสินค้าและบริการ ใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมสมัยใหม่ช่วยลดข้อจำกัดให้เกิดการพัฒนาต่อยอดอย่างต่อเนื่อง สร้างการเติบโตทางเศรษฐกิจในรูปแบบสหกรณ์อย่างยั่งยืน มุ่งเน้นการกระจายรายได้ โอกาส และความมั่นคงในคุณภาพชีวิตของสมาชิกและชุมชนแบบพึ่งพาตนเองได้
การแนะนำส่งเสริม กำกับดูแล และตรวจสอบการดำเนินกิจการของสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรให้มีความเข้มแข็ง มีขีดความสามารถในการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมในระดับฐานราก เพื่อลดความเหลื่อมล้ำในทุกมิติ ให้ทันกับบริบทการเปลี่ยนแปลงตามหลักการ วิธีการ และอุดมการณ์สหกรณ์
เชื่อมโยงกับแนวทางการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ชาติในห้วงที่ สอง ตามหลัก พี ดี ซี เอ และร่วมกันขับเคลื่อนแบบบูรณาการพุ่งเป้า โดยใช้ข้อมูลห่วงโซ่คุณค่า เอฟ วี ซี ที ในการจัดทำโครงการให้มีประสิทธิภาพ พวกเราพร้อมเป็นส่วนหนึ่งของการเปลี่ยนแปลงในช่วง ห้า ปีนี้ไปสู่การพัฒนาสหกรณ์ให้มีความเข้มแข็งและเติบโตอย่างยั่งยืนไปด้วยกันแล้วหรือยัง
เรามาร่วมมือกันปรับแนวคิด และขับเคลื่อนแนวทางการพัฒนาการสหกรณ์ เพื่อเติมเต็มในแต่ละห่วงโซ่คุณค่า การพัฒนาประเทศไทยร่วมกันทุกภาคส่วน
กลไกหลักของการขับเคลื่อนแผนพัฒนาการสหกรณ์ฉบับที่ ห้า ผ่านการเชื่อมโยงแผนระดับต่างๆ ไปสู่การจัดทำโครงการสำคัญ เพื่อให้บรรลุวิสัยทัศน์ของยุทธศาสตร์ชาติ ซึ่งเป็นแผนระดับที่ หนึ่ง เน้นยุทธศาสตร์ในการพัฒนา สอง ด้าน คือ ยุทธศาสตร์ที่ สอง ด้านการสร้างความสามารถในการแข่งขัน มุ่งเป้าให้สหกรณ์มีขีดความสามารถในการบริหารจัดการภาคการเกษตร และมีศักยภาพในการทำเกษตรสมัยใหม่ และยุทธศาสตร์ที่ สี่ ด้านการสร้างโอกาสและความเสมอภาคทางสังคม มุ่งเป้าให้สหกรณ์มีศักยภาพในการดำเนินธุรกิจที่เน้นให้บริการสมาชิก และมีขีดความสามารถในการแก้ปัญหา ช่วยเหลือ และพัฒนาเศรษฐกิจ สังคม และชุมชน ในระดับฐานรากให้มีความเข้มแข็ง ซึ่งเราทุกคนจะใช้เป็นยุทธศาสตร์การพัฒนาสหกรณ์ในระยะยาวถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปดสิบ สิบ
จากทั้งสองยุทธศาสตร์ มีแผนแม่บทประเด็นการเกษตร และประเด็นเศรษฐกิจฐานราก ใช้เป็นกรอบทิศทางการพัฒนาสหกรณ์ ให้เชื่อมโยงกับแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ สิบสาม ซึ่งเป็นแผนระดับที่สองในมิติการพัฒนาที่เกี่ยวข้องคือ มิติที่หนึ่ง ภาคการผลิตและบริการเป้าหมาย และมิติที่สอง โอกาสและความเสมอภาคทางเศรษฐกิจและสังคม นำไปสู่การจัดทำแผนงาน โครงการในช่วง ห้า ปีจากนี้ไป ท่ามกลางความท้าทายที่ต้องเผชิญทั้งด้านเศรษฐกิจ สังคม สิ่งแวดล้อม และบริบทการเปลี่ยนแปลง
เราชาวสหกรณ์ต้องเปลี่ยนผ่านสู่ยุคดิจิทัลไปพร้อมกับการพัฒนาคุณภาพชีวิตของสมาชิก สู่การพัฒนาสหกรณ์ให้เข้มแข็งและเติบโตอย่างยั่งยืน คณะกรรมการพัฒนาการสหกรณ์แห่งชาติ ร่วมกับหน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้องและภาคสหกรณ์จัดทำแผนพัฒนาการสหกรณ์ฉบับที่ ห้า ถือเป็นแผนระดับที่ สาม ให้สอดคล้องกับระยะเวลาของแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ สิบสาม ซึ่งได้กำหนดเป้าหมายและทิศทางการพัฒนาที่เกี่ยวข้องกับการสหกรณ์ภายใต้ยุทธศาสตร์สำคัญ หก ยุทธศาสตร์ ประกอบด้วยยุทธศาสตร์ที่ หนึ่ง การพัฒนาศักยภาพการบริหารจัดการในสหกรณ์สู่การเป็นองค์กรสมรรถนะสูงด้วยเทคโนโลยีและนวัตกรรม ยุทธศาสตร์ที่ สอง ส่งเสริมการขับเคลื่อนองค์กรและดำเนินธุรกิจด้วยเทคโนโลยีและข้อมูลสารสนเทศ ยุทธศาสตร์ที่ สาม ยกระดับศักยภาพและสมรรถนะการดำเนินธุรกิจตามลักษณะธุรกิจและประเภทของสหกรณ์ ยุทธศาสตร์ที่ สี่ สร้างการเชื่อมโยงและร่วมมือกันทางธุรกิจและสังคมเพื่อการเติบโตอย่างยั่งยืน ยุทธศาสตร์ที่ ห้า สร้างธรรมาภิบาลในสหกรณ์ ยุทธศาสตร์ที่ หก การปรับโครงสร้างและบทบาทหน้าที่ขบวนการสหกรณ์และภาครัฐเพื่อให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลง
โดยมีเป้าประสงค์ สาม ด้านที่ทุกภาคส่วนจะดำเนินการให้บรรลุเป้าหมาย การพัฒนาการสหกรณ์ในระยะ ห้า ปีให้เกิดผลสัมฤทธิ์คือ เป้าประสงค์ที่ หนึ่ง เสริมสร้างศักยภาพ การบริหารจัดการสหกรณ์ให้มีประสิทธิภาพสูง มีเสถียรภาพและธรรมาภิบาล เพื่อมุ่งสู่การเป็นองค์กรที่มีสมรรถนะสูง และมีความยั่งยืน จัดทำโครงการภายใต้ยุทธศาสตร์ที่ หนึ่ง ที่ ห้า และที่ หก โดยใช้กลยุทธ์การพัฒนา สี่ ส คือ สที่ หนึ่ง สานพลังส่วนร่วมกับทุกภาคส่วน ที่เอื้อต่อการพัฒนาสหกรณ์ สที่ สอง เสริมสร้างนวัตกรรมในการบริหารจัดการ สที่ สาม สร้างสมดุลปรับสู่ความเป็นดิจิทัล หรือระบบอิเล็กทรอนิกส์ สที่ สี่ สร้างเครือข่ายและยกระดับการพัฒนาสู่ชุมชนกับเศรษฐกิจมูลค่าสูง บี ซี จี
เป้าประสงค์ที่ สอง ยกระดับขีดความสามารถเชิงธุรกิจของสหกรณ์ด้วยเทคโนโลยีและนวัตกรรมให้สามารถบริการสมาชิกได้อย่างมีประสิทธิภาพ จัดทำโครงการภายใต้ยุทธศาสตร์ที่ สอง ที่ สาม และที่ สี่ โดยใช้กลยุทธ์การพัฒนา สี่ พ คือ พที่ หนึ่ง เพิ่มมูลค่าของสินค้าเกษตรและเกษตรแปรรูป พที่ สอง พัฒนาโครงสร้างพื้นฐานและระบบบริหารจัดการของภาคเกษตร พที่ สาม เพิ่มศักยภาพเชิงธุรกิจและขีดความสามารถให้กับเศรษฐกิจฐานราก พที่ สี่ เพิ่มขีดความสามารถในการบริหารจัดการหนี้สินให้มีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง
เป้าประสงค์ที่ สาม เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของสมาชิกสหกรณ์และชุมชนให้มีความมั่นคง สามารถพึ่งพาตนเองได้ ตลอดจนมีรายได้เพิ่มขึ้น ค่าใช้จ่ายลดลง จัดทำโครงการภายใต้ยุทธศาสตร์ที่ หนึ่ง ที่ สาม และที่ ห้า โดยใช้กลยุทธ์การพัฒนา สี่ ก คือ กที่ หนึ่ง การเข้าถึงแหล่งเงินทุนที่เอื้อต่อการประกอบอาชีพ กที่ สอง การให้บริการสมาชิก และตรวจสอบได้อย่างเป็นระบบ กที่ สาม กระบวนการมีส่วนร่วมในการดำเนินธุรกิจกับสหกรณ์ กที่ สี่ การจัดสวัสดิการที่เอื้อต่อสมาชิกทุกช่วงวัยและชุมชน
ความร่วมมือจากภาคีการพัฒนาในการขับเคลื่อนแผนพัฒนาการสหกรณ์ฉบับที่ ห้า ตามเป้าหมายให้เกิดผลในเชิงประจักษ์ผ่านแผนระดับต่างๆ ต้องเชื่อมโยงกับ เอฟ วี ซี ที ที่สอดคล้องกับแผนตามหลัก พี ดี ซี เอ เพื่อให้บรรลุผลสำเร็จของตัวชี้วัดและค่าเป้าหมายในระยะ ห้า ปี ครอบคลุม หก ยุทธศาสตร์ สาม เป้าประสงค์การพัฒนาการสหกรณ์ได้แก่
เค พี ไอ ที่ หนึ่ง สหกรณ์มีความเข้มแข็งตามเกณฑ์ประเมินความเข้มแข็งทั้ง สี่ มิติ เค พี ไอ ที่ สอง สหกรณ์มีสมรรถนะสูงด้วยประสิทธิผลของการบริหารจัดการกิจการด้วยระบบเทคโนโลยีนวัตกรรม เค พี ไอ ที่ สาม สหกรณ์ใช้เทคโนโลยีนวัตกรรมมาให้บริการสมาชิกได้อย่างมีประสิทธิภาพ เค พี ไอ ที่ สี่ สหกรณ์ใช้เทคโนโลยีนวัตกรรม แล้วสหกรณ์มีรายได้เพิ่มขึ้น สร้างความมั่นคงให้กับสมาชิก และพัฒนากิจการให้เข้มแข็งได้ต่อเนื่อง เค พี ไอ ที่ ห้า สมาชิกมีความพึงพอใจต่อการให้บริการของสหกรณ์ และมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น สหกรณ์พร้อมพึ่งพาตนเอง และเป็นที่พึ่งให้กับชุมชนได้อย่างมั่นคง
โรดแมป การขับเคลื่อนแผนในช่วง ห้า ปีนี้ เราต้องพุ่งสู่เป้าหมายเดียวกัน ตามบทบาทและภารกิจของแต่ละภาคส่วนร่วมกัน เพื่อก้าวข้ามความท้าทาย ก้าวทันการเปลี่ยนแปลง มุ่งมั่นสู่ความเข้มแข็ง สร้างสหกรณ์สมรรถนะสูง สู่อนาคตการสหกรณ์ของไทยอย่างยั่งยืน